สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูดาว Love and Light ครูดาวจะทำหน้าที่นำข้อความจากจักรวาลมาบอกกล่าวกับทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้ฟังในช่วงเวลาที่ผ่อนคลายสบายๆนะคะ และเมื่อทุกท่านฟังข้อความจบแล้ว ให้ทุกท่านหลับตาอธิษฐานจิต ด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก ส่งคำอธิษฐานของท่านออกไปถึงจักรวาล ด้วยถ้อยคำด้านบวกเท่านั้นนะคะ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ให้กล่าวคำว่า ขอบคุณ ท่านได้รับในสิ่งที่อธิษฐานนั้นเรียบร้อยแล้ว หากท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะให้ครูดาวตรวจดวงชะตาให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ หรือปรึกษาให้ครูดาวแนะแนวทาง เพื่อสร้างแรงพลังใจในการขับเคลื่อนชีวิตของทุกท่านไปในทิศทางบวก สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page ครูดาว Love and Light ค่าครูตามแรงศรัทธาในครูโหรและวิชาโหราศาสตร์ของครูดาวนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวัง ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีมีความสุขในทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของครูด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ข้อความจากจักรวาล ชาวลัคนาราศีมกร หรือมังกร ปี 2566 ไพ่ใบแรกได้ 9 เหรียญ ใบที่ 2 1 ถ้วย และใบที่ 3 9 ไม้เท้า ช่วงเวลาปี 2566 นี้ สิ่งที่ชาวมกรนะคะ อยากที่จะมี อยากที่จะได้นะคะ สิ่งเหล่านั้นที่คุณพยายามนะคะทำงานหนักเพื่อให้ได้มา จักรวาลบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะไม่ต้องใช้ความพยายามหนักมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าหลายๆสิ่งที่คุณต้องการในปี 2566 นี้ มันจะได้มาจากความรู้สึกของคุณ นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะ ความรู้สึกของคุณที่ไม่ได้บีบคั้นมากจนเกินไป ไม่ได้อยากได้หรือ เก็บกดกดดันนะคะ พยายามที่จะ ดิ้นรนนะ จักรวาลบอกว่าไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นนะคะ ให้คุณ โฟกัสไปสิ่งที่คุณปรารถนา ว่าคุณต้องการอะไรแล้วนะคะนำสิ่งที่คุณปรารถนานั้น มุ่งมั่นตั้งใจทำงานของคุณไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้สิ่งที่คุณปรารถนา นั้นน่ะ ยังอยู่กับคุณอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ในความคิดของคุณ ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า สิ่งที่คุณปรารถนาถ้ามันอยู่ในความคิดมันอยู่ในความรู้สึกของคุณ สิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นของคุณอย่างแน่นอนเพียงแต่ คุณก็แค่ทำงานของคุณไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้อง ไปรู้สึกนะคะ พยายามมากจนเกินไปเก็บกดกดตัวเองมากจนเกินไปนะคะนั้น อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ ต้องให้พลังงานกับตัวของคุณ มากที่สุด มากกว่านะคะการที่คุณจะไปโฟกัสกับ บริวารลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนของคุณ นะคะ คือในกรณีแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะ ไปคิด ไปรู้สึกกับ ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในแต่ละวันที่คุณทำงานอยู่ แต่แท้ที่จริงแล้ว คุณต้องย้อนกลับมามองความคิดคำพูด การกระทำและความรู้สึกของคุณในทุกๆวัน ว่าคุณสะสมความคิดความรู้สึกอะไร นะคะทำไม่ได้หรอกหรือเปล่า มีไม่ได้หรอกหรือเปล่านะคะเนี่ยแหละค่ะที่ให้คุณไปสังเกตเพราะจักรวาลบอกว่า บางทีการที่คุณรู้สึกบ่อยๆคิดบ่อยๆมันอาจจะ ใช้ความพยายามอย่างตรงนี้นะ มากกว่าเป็นในเรื่องของ การที่คุณจะต้องไปเบียดบังกำลังงานกำลังกายของคุณพลังงานของคุณไป เบียดบังเวลาพักผ่อนของคุณนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยว่าบางคนทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าเพื่อที่จะได้สิ่งของเหล่านั้นมาเพราะว่าสิ่งของเหล่านั้น คุณมีอย่างแน่นอน คุณไม่ต้อง กังวลใดๆนะคะและมีความสุขกับสิ่งที่คุณจินตนาการไปมโนไปนะคะ ถึงสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนานั่นแหละค่ะอาจจะบางคนอาจจะอยากมีบ้าน ก็จินตนาการไปว่าบ้านของคุณต้องการแบบไหนรูปทรงแบบไหนแล้วคุณก็ทำงานของคุณไปนะคะ ทำกิจการของคุณไปอย่างเต็มที่สุดความสามารถในแต่ละวันของคุณทำให้มันดีที่สุดนะคะและอยู่กับปัจจุบันด้วยนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่านั่งมโนไปวันๆนะที่รักของครูนะคะทำงานด้วยแล้วก็จินตนาการไปว่า คุณจะเอาเฟอร์นิเจอร์อะไร จะปลูกต้นไม้อะไรไว้ในบ้านของคุณทำไปแล้วก็จินตนาการไปด้วย นะแล้วก็มาสู่ไพ่ใบที่2นะคะ หนึ่งในสิ่งที่คุณปรารถนา ในไพ่ใบแรกสิ่งนั้น ก็จะเป็นพลังงานในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าสิ่งที่คุณปรารถนา มันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะไม่ต้อง ออกตัวแรงมากจนเกินไป นั้นเรื่องราวของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ ว่าความรักนั้นที่คุณปรารถนา นะคะที่คุณต้องการนะคะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในกรณีของคนที่เป็นคนโสด นะคะมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ ที่เป็นความรักที่ โรแมนติกหรือว่าเป็นความรักที่ ได้ดั่งใจ ที่คุณต้องการเลยนะคะ ความรู้สึกนะคะมิตรภาพดีๆจะค่อยๆก่อ ร่างสร้างนะคะขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะให้กับหัวใจของคุณได้ชุ่มฉ่ำนะคะได้สดชื่นได้เปลี่ยนไปด้วยพลังงานของความสุขในเรื่องราวของความรักที่ดีงามนะคะที่จะเข้ามาที่จะมาเริ่ม ต้นนะคะ ปลุกนะคะ มาเร้าอารมณ์ของคุณนะคะให้ มีอารมณ์ห่วงแห่งความรักขึ้นมาใหม่อันนี้คือกรณีของคนโสดนะคะ กรณีของคนที่มีคู่ อาจจะมีความโชคดีความรักใหม่ๆคนมีคู่คืออะไรคะ คืออาจจะเป็นสิ่งที่ เช่นคนที่ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะเป็นการที่ได้มาพูดได้มาคุยกันนะคะว่าเดี๋ยวตกลงมั่นหมายนะคะเดี๋ยวจะจัดพิธีงานแต่งงานนะคะร่วมกันหรือว่าเป็นในเรื่องของการ คิดเรื่องของการ สร้างรากฐานครอบครัวเช่น เตรียมตัวซื้อบ้านกันเตรียมตัวซื้อรถกันที่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะกันมากขึ้นแล้วมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่บางที ไม่ได้หมายถึงเป็นบุคคล นะคะ อาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะมีสมาชิกใหม่พากันไปซื้อแมวมาเลี้ยงนะไปซื้อนกมาเลี้ยงไปซื้อ สุนัขมาเลี้ยง เป็นความรักครั้งใหม่ การมีรถใหม่ก็เป็นความรักครั้งใหม่ได้นะคะมีทีวีใหม่มีตู้เย็นใหม่มีเครื่องซักผ้าใหม่ก็เป็นความรักใหม่ๆ เข้ามาได้เหมือนกันนะอย่ามองเป็นในเรื่องของบุคคล อย่างเดียวนะคะแล้วก็ถ้าในกรณีของคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการมีบุตร มีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวนะคะเป็นความรักที่ดีงามนะคะที่เป็นความรักที่ทำให้หัวใจของคุณ นะคะอยากจะทำอะไรดีๆให้กับความรักครั้งนี้นะคะให้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า ไม่ต้องการสิ่งใดไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ตอบแทนกลับคืนมา เพียงแค่คุณได้ทำให้คนที่คุณรักมีความสุข คุณก็มีความสุขแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ คุณก็จะเปิดโอกาสให้หัวใจของคุณนะคะ ได้อยู่ในห้วงแห่งความรักที่ดีงามนะคะที่ได้แบบแผ่ขยายออกไปนะคะให้กับผู้คนที่ไม่ใช่แค่เพียงแค่คุณรักตัวคุณเพียงแค่อย่างเดียวนะคะและสิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับ คืนมาหาคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่คุณได้มาใหม่คุณก็ไปดูแลข้าวของแล้วข้าวของก็จะรักคุณอยู่กับคุณไปนานๆเช่นเดียวกับ เป็นเหมือนบุคคลก็ได้สัตว์เลี้ยงก็ได้ที่คุณนำเข้ามาในชีวิตในปี 2566 นะคะ และ ต่อมาไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ใบที่3ก็ อาจจะ มาอยู่ในจุดที่นะคะเริ่มแรกตั้งแต่ไพ่ใบที่1มาเลยว่า คุณอยากมีอยากได้อะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องความรักสิ่งเหล่านี้นะคะบางครั้งบางทีในช่วงเวลาของปี 2566 มันก็จะมีจังหวะ ที่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะแบบ เหนื่อยอาจจะหยุดอยากที่จะ หยุดพัก หายใจหายคอให้กับตัวเองบ้างนะคะแต่การหยุดพักนั้นของคุณนะคะ ก็ไม่ได้หมายถึงคุณจะละทิ้ง นะคะความมุ่งมั่นความตั้งใจที่อยากจะมีสิ่งเหล่านั้น นะคะ นั้นเมื่อถึงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะพยายาม ครูต้องใช้คำว่าประนีประนอมกับตัวเองนิดนึงนะคะให้เวลาตัวเองได้หายใจหายคอบ้างอย่าบีบคั้นตัวเองมากจนเกินไป ให้เวลาในช่วงของการพักผ่อนบ้างนะคะในกรณีของคนที่ มีความรักอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักกันแล้วนะคะอาจจะมีจังหวะช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมีจังหวะสะดุด หยุดพักนะคะอาจจะขาดการติดต่อกันไป นะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการให้เวลากันและกันได้ไป ทุ่มเทในเรื่องของการทำงานหรือทุ่มเทในเรื่องของการ หารายได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะของกันและกันนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะที่ได้ใช้เวลา ที่มีความสุขร่วมกันบ่อยๆแต่ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสได้พบกัน ก็จะมีความสุข อยู่กับเวลานั้นได้อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมนะคะฉะนั้น อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยมันใกล้เวลาของคุณแล้วสิ่งที่คุณได้ทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงนะคะ เดือนสุดท้ายของปี 2566 ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนที่คุณเกิดความรู้สึกแบบเหนื่อยจังเลยท้อจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะบอกกับคุณว่า เหนื่อยได้ท้อได้ แต่ นะคะ ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย ความครูต้องใช้คำว่ายังไงคุณค่าของความเหนื่อยที่คุณจะได้มา นั่นค่ะนั่นคือรางวัลของคุณ จะได้มา และมันคือรางวัลที่หนึ่งที่คุณต้องการนะคะดังนั้นครูก็ขออวยพรให้กับคุณนะคะมีความราบรื่นและมีความโชคดีในสิ่งที่คุณคาดหวังและปรารถนาเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นของคุณ คุ้มค่ากับความเหนื่อยของคุณอย่างแน่นอนค่ะ